สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับขุนเดชพากิน Channel ครับผม มื้อนี้ เมนูมื้อนี้ก็คือ ขาลายย่างเนยครับผม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาครับผม ย่างเลยครับผม ควันตวดๆ แล้วพี่น้อง นี่ กลิ่นเนยหอมหอมพี่น้อง สาหร่ายวากาเมะครับผม นี่พี่น้อง สาหร่ายวากาเมะครับผม ใส่จานแล้วครับพี่น้อง นี่ก็มีเอ็นแก้วนะครับเด้อ นี่อยู่ในนี่ ตักเอาพี่น้อง นี่ ตาแซ่บแฮง พลิกเนื้อพี่น้องบัดนี้ บ่ย่างโดนพี่น้อง เนื้อ พอมีเรียมแรพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แล้วครับผม นี่พี่น้อง ควันตวดตวดพี่น้อง น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มโคขุนพี่น้อง นี่ ใส่เลยครับบัดนี้ กับสาหร่ายวากาเมะครับผม แซ่บๆ พี่น้อง ใส่เลยครับ นี่พี่น้อง ใส่เลยครับผม พี่น้อง เอ็นแก้วครับผม ใส่น้ำจิ้มครับผม นี่พี่น้อง แซ่บๆ ครับผม ยัดพี่น้อง ย่างฮ้อนๆ ครับผม ย่างพร้อมกินไปนำพี่น้อง สุกเลยพี่น้อง มีเดียมแรครับผม จัดครับผม สาหร่ายวากาเมะครับผม อันนี้พี่น้อง สาหร่ายวากาเมะครับผม ใส่น้ำจิ้มพี่น้อง ยัดพี่น้อง เนื้อโคขุนพี่น้อง ขาลายครับผม ใส่พี่น้อง จัดมาเด็ดพี่น้อง สุดยอดครับผม พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วครับผม จุ่มครับผม หม้อต้มพี่น้อง อย่าต้มโดนพี่น้อง มันสิเปื่อยพี่น้อง เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน นี่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วครับผม ใส่น้ำจิ้มพี่น้อง ใส่เลยครับ นี่ครับผม ใส่เลยครับ หอมพี่น้อง เนื้อย่างเนยพี่น้อง ขาลายย่างเนยพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ใส่ครับผม ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำจิ้ม ใส่ครับผม อย่าลืมสาหร่ายวากาเมะครับผม จัดว่าเด็ดครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม กับขุนเดชพากิน Channel ครับผม ทางยูทูบและก็ทางเฟซบุ๊กพร้อมเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ